หลังจากที่เราได้รู้จักกับเว็บไซต์ ChatPdf นะครับ ได้รู้จักเกี่ยวกับส่วนประกอบที่สำคัญ 3 ส่วน และได้ลงทะเบียนหรือเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปที่ 2 นี้นะครับ จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานจริง ใช้คำสั่งอย่างไร พิมพ์ prompt อย่างไร มีความสามารถอะไรบ้าง โดยคลิปนี้จะเน้นไปในเรื่องของการออกข้อสอบหลาย ๆ แบบเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นประโยชน์และสะดวกมาก ๆสำหรับคุณครูทุกระดับชั้น ทุกวิชาเลยนะครับ เปลี่ยน PDF ธรรมดาให้กลายเป็น PDF สุดยอดอัจฉริยะสามารถโต้ตอบได้เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ episode ที่ 2 อยู่ตรงนี้แล้วครับผมสวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับคุณครู และอาจารย์ทุกท่านนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการใช้งาน ChatPdf ในการออกข้อสอบในรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยในคลิปนี้ เราจะเน้นลงลึกนะครับ ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างข้อสอบหรือแบบทดสอบในแบบต่างๆ แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยขอนิดเดียวครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาว่าในขั้นของการเตรียมก่อนนะครับ ผมก็เข้า Google แล้วก็ใช้ keyword หรือคำค้นนะครับที่บอกว่าการสร้างแบบทดสอบชนิดต่างๆ หรือแบบต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เข้ามาที่ go to know นะครับ ซึ่งแบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบอัตนัยหรือความเรียงนะครับ แบบที่ 2 จะเป็นแบบถูกผิด true or false แบบที่ 3 จะเป็นแบบเติมคำนะครับ completion test นะครับ แบบที่ 4 เป็นแบบเติมหรือว่าตอบสั้นๆ short answer test นะครับ แบบที่ 5 คือแบบจับคู่นะครับ แบบที่ 6 คือแบบเลือกตอบ ในที่นี้นะครับผมก็จะทำการเลือกนะครับในส่วนที่จะมานำเสนอในคลิปนี้สัก 3-4 แบบก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่แบบแรกก่อนเลยนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มต้นแบบแรกเนี่ย เราไปพูดคุยทักทายใน ChatPdf กันสักนิดนะครับ เวลาเราจะพิมพ์นะครับหรือว่าแชทเนี่ยเราจะดูในส่วนที่ 3 ที่เขียนว่าแชทตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะมีกล่องข้อความที่สามารถพิมพ์ได้ มีคำขึ้นว่า ask any question นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะถามเป็นคำถาม หรือใช้เป็นคำสั่งก็ได้นะครับ ผมจะลองพิมพ์ทักทายก่อนนะครับ สวัสดีครับ ChatPdf เธอ สามารถทำอะไร ได้บ้างครับโอเคแล้วก็กด Enter นะครับ นี่นะครับก็ประหนึ่งเหมือนกับการใช้ Gemini หรือว่า ChatGPT นะครับนี่เลยก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้สวัสดีครับฉันคือ ChatPdf ผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถช่วย น่าจะเป็นคำว่าตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ PDF ได้นะครับถ้าคุณมีคำถามหรือข้อมูลในไฟล์ PDF ที่ต้องการความช่วยเหลือกรุณาแจ้งมาเพื่อให้ฉันตอบคำถามให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับไฟล์ PDF นั้นได้ครับ เธอออกข้อสอบ ให้ฉันได้ไหม จากไฟล์ PDF ที่ให้ไป ลองดูนะครับ นี่เลยนะครับก็จะออกมาเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆกันก่อนนะครับโปรแกรม Canva มีฟังก์ชันนะครับการเชื่อมต่อหลังจากที่คุณตอบคำถามเหล่านี้แล้วฉันจะสร้างข้อสอบเพิ่มเติมให้คุณอีกต่อไปนะครับโอเคผมจะขออนุญาตไม่ตอบอะไรนะครับแต่ผมจะใช้คำสั่ง หรือพร้อมว่าอยากให้ตัวของ ChatPdf เนี่ยมันทำการออกข้อสอบในแบบต่างๆให้ผมขอเริ่มต้นแบบแรกก็คือแบบ Multiple Choice ครับ ก่อนที่เราจะสร้างข้อสอบหรือแบบทดสอบแบบใดก็ตามนะครับนอกจากที่เราจะต้องหารูปแบบของข้อสอบหรือแบบทดสอบไปแล้วนะครับจำนวนหน้าของไฟล์ PDF กับจำนวนข้อของข้อสอบนั้นควรจะมีความสัมพันธ์และมีความสอดคล้องกันนะครับเช่นนะครับในที่นี้ผมมีไฟล์ PDF เพียงแค่ 13 หน้าถ้าจะให้ออกข้อสอบเป็น100ข้อนะครับแบบนี้คงจะไม่เหมาะเพราะจำนวน หน้าหรือว่าจำนวนข้อมูลของเอกสารที่อยู่ในไฟล์ PDF นั้นน้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็อาจจะต้องดูเรื่องนี้ประกอบกันสักนิดหนึ่งนะครับ ฉันต้องการ ให้เธอออกข้อสอบ จากไฟล์นี้แบบนะครับผมจะพิมพ์แบบนี้นะครับ แบบข้อสอบเลือกตอบ multiple choice จำนวน 3 ข้อพร้อมกับ เฉลย ให้ชัดเจน โอเคนะครับข้อสอบแบบเลือกตอบจำนวน3ข้อ4ตัวเลือกก็แล้วกันนะครับโอเค4ตัวเลือกพร้อมกับเฉลยให้ชัดเจนผมจะกด enter นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้แบบไหนนะครับ นี่เลยนี่นะครับก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับหลังจากนั้นสามารถใช้ข้อสอบผู้เรียนใน Canva ได้นะครับลองมาดูนะครับว่าใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับเวลาเรา ได้ผลลัพธ์จากตัวของ AI ไม่ว่าตัวไหนก็ตาม Gemini ChatGPT หรือ ChatPdf เนี่ยเราควรจะตรวจสอบผลลัพธ์ในทุกๆ ครั้งว่ามันมีความถูกต้องมันมีความสมเหตุสมผล มันมีความชัดเจนนะครับหรือมันมีความสอดคล้องไหมอย่างตัวไฟล์ PDF เนี่ยมันลิงก์จาก ไฟล์ PDF จริงหรือเปล่านะครับ โปรแกรม Canva มีฟังก์ชันพิเศษ ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถตั้งค่าขนาดภาพได้เองนะครับ ตรงนี้ก็เฉลยข้อ C นะครับ ตรงนี้ตั้งค่าขนาดภาพ การเชื่อมต่อ Canva กับ Facebook จะต้องทำอย่างไรนะครับ เฉลยตรงนี้ก็คือคลิกที่ Connect with Facebook นะ โอเคนะครับ Canva มีคุณสมบัติใดที่ช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องเซฟงานเองและสามารถเรียกดูได้จากหน้าแรกโดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เฉลยคือการเซฟงานอัตโนมัติ ซึ่งเวลาคุณครูตรวจสอบดูก็สามารถที่จะตรวจสอบจากตรงนี้ได้นะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่าฟังก์ชันลงไปนะ เหมือนไม่ match นะครับ ผมขอเช็คอีกครั้งหนึ่งฟังเฉยๆก็ได้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ จะเห็นว่าในเอกสารนี้นะครับ ใช้คำว่าฟังก์ชันเนี่ยเป็นตัวคอควายการัน แล้วตัวในที่ ChatPdf มันอ่านเนี่ยก็จะเป็นคอควายการันด้วยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ตั้งค่าขนาดภาพ ผมจะดูนะครับว่าคำว่าตั้งค่าขนาดภาพนั้นมีหรือเปล่านะครับ ตั้งค่าขนาด ภาพ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างตรง บางอย่างมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะครับ มันอาจจะมีการปรับคำเล็กน้อย ในตัวของ ChatGPT เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีการปรับคำให้สละสลวยหรือเปล่า แต่จากที่เช็คดูตรงนี้มันเอาคำตอบ นะครับ หรือว่าตัวเลือก นั้นค่อนข้างที่จะเป็นข้อความเดียวกันกับตัวไฟล์นี้เลยนะครับผม ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ อยากได้จำนวนข้อมากกว่านี้ อยากได้จำนวนข้อที่ อาจจะไม่ใช่ 3 ข้อนี้ก็สามารถพิมพ์คำสั่งลงไปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ลองไปดูแบบที่ 2 กันบ้างครับ ในแบบที่ 2 นะครับก็คือแบบเติมคำในแบบ fill in the blank นะครับ ผมมีการปรับคำภาษาอังกฤษเล็กน้อยนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงกับต้นฉบับสัก ทั้งหมดนะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับว่าฉันต้องการให้เธอออกข้อสอบแบบเติมคำนะครับ ข้อสอบ ฉันต้องการให้เธอออกข้อสอบแบบเติมคำนี่นะครับ fill in the blank จำนวน 5 ข้อพร้อมเฉลยนะครับ แล้วก็มีการกำกับเล็กน้อยว่า โดยไม่ให้ข้อมูลซ้ำกับแบบเลือกตอบก่อนหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ลองมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมกด enter เลยนะ อย่าลืมนะครับว่า limit chat ของครั้งนี้เนี่ย หรือผลลัพธ์ที่จะอยู่ในตัวของ Messenger ตรงนี้นะครับ ที่ในส่วนของแชทตรงนี้เนี่ย จะได้เพียงแค่ 20 การถามคำถามหรือ 20 คำสั่งเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ผมน่าจะใช้ไปประมาณ 4-5 อันแล้วนะครับ ถามว่าเราเช็คตรงไหนครับ เราจะกดไปที่ Account ตรงนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ไปทั้งหมดจาก 20 นะครับ ผมใช้ไป 4 อันละ คุณครูก็สามารถที่จะเช็คตรงนี้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมันเต็ม limit นะครับ พรุ่งนี้ตอน 7 โมงมันจะสามารถนะครับ นี่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ สามารถกลับมาใช้ได้อีก 20 อันนี้คือในแบบฟรีๆนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเช็คนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแต่ว่าทำไมมันยาวจังนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามา ตรงนี้ผมดูแล้วแบบนี้เหมือนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เมื่อเทียบกับแบบ multiple choice นะครับ ผมจะลองให้ตัวอย่างมันดูนะครับทีนี้ ผมจะลองให้ตัวอย่าง เจ้าตัว ChatPdf ว่ามันจะสามารถเรียนรู้จากข้อมูลได้หรือเปล่านะครับ หากต้องการตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง หากต้องการ กลับหน้าหลัก ต้องกดที่ เมนูใด ตอบ Home นะครับ โอเค ลองดูในลักษณะแบบนี้ โอเค หากต้องการกลับหน้าหลักกดเม Canva คุณต้องกดที่เมนู Home เอาตัวอย่างนี้ ไปสร้าง ข้อสอบ ที่ฉันต้องการ คือการตอบแบบเติม คำสั้นๆ พร้อมเฉลย จำนวน 3 ข้อ ผมจะลองลดจำนวนข้อลงดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปพร้อมกับทุกท่านกันแล้วกันนะครับ ทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้มีนี่เห็นไหมครับ นี่เลยนี่นะครับ เมื่อต้องการกลับที่หน้าหลัก วงเล็บ Home นะครับ ใน Canva คุณต้องกดที่เมนูใดเฉลย Home นะครับ ตรงนี้เราอาจจะไปปรับนิดนึงนะครับ ลบตรงนี้ออกก็ได้คำว่า Home ตรงนี้นะครับผม ใช้ได้นะครับ เพื่อเลือกสีสำเร็จรูปที่ Canva ให้ มีให้นะครับ คุณสามารถคลิกเลือกสีที่อยู่ในสีเริ่มต้น default color โดยการคลิกไปที่จานสีอีกครั้งนะครับ คุณสามารถดูและแก้ไขงานออกแบบของคุณได้อย่างไรใน Canva นะครับ เฉลยก็คือกดเรียกดูและแก้ไขนะครับ โอเค ถือว่าค่อนข้าง ใช้ได้นะครับ แสดงว่าตัว ChatPdf นี้ก็สามารถเรียนรู้จากสิ่งที่เราใส่เข้าไปได้ เหมือนกับ AI ทั่วๆไปที่มันเรียนรู้จากการ train หรือการฝึกอบรมมา นอกจากนั้นมันยังเรียนรู้คำสั่งนะครับ หรือเรียนรู้จาก prompt ที่เราใส่เข้าไปได้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณครูก็อาจจะต้องไปใช้เวลาตรงนี้นิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดผลลัพธ์มันไม่ได้ออกมาตามที่ต้องการเนี่ย เราอาจจะต้องมีการ prompt หรือมีการทำคำสั่งซ้ำๆเข้าไปเพื่อให้ตัวอย่างกับ ChatPdf ในการเรียนรู้ว่าแบบไหนคือสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อให้มันป้อนผลลัพธ์ออกมาให้เราได้ตรงและถูกต้องที่สุดนะครับ ขออนุญาตในแบบสุดท้ายอีกสักแบบหนึ่งก็แล้วกันครับ ในแบบสุดท้ายนะครับเป็นแบบ true or false แบบถูกผิดนะครับ ซึ่งผมก็ใช้คำสั่งหรือว่า prompt ตรงนี้นะครับ สร้างข้อสอบแบบถูกผิด true false test นะครับจำนวน 5 ข้อพร้อมเฉลย อันนี้ผมลองกำหนดไปเพิ่มเติมดูนะครับว่าไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โดยอาศัยข้อมูลจากหน้า 13 เท่านั้น คือผมจะให้นำข้อมูลจากหน้า 13 เท่านั้นนะครับ ไปออกแบบหรือไปสร้างข้อสอบแบบ true or false แบบถูกผิดจำนวน 5 ข้อพร้อมเฉลย ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ลองกด enter ดูนะครับ โอเค นี่นะครับ เมื่อล็อกอินนะครับ เหมือนว่าน่าจะไม่ได้หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเช็คดูนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาในหน้า Canva จะมีแถบเมนูที่เป็นประเภทการออกแบบให้เลือกมากมายนะครับ อันนี้เป็น True นะครับ เฮ้ยทำไมมันเฉลย True หมดเลยนะครับตรงนี้ เพื่อบันทึกภาพใน Canva คุณต้องคลิกที่ลูกศรขวาจุด3จุดนะครับ โอเค เหมือนจะเฉลยเป็น True หมดเลยนะครับตรงนี้ อ๋อ โอเคนะครับ มันไม่สามารถทำได้นะครับ ไม่สามารถระบุหน้าได้ ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่าตัวเลขที่มันโผล่มาข้างหลังนี่มันคืออะไรนะครับ ปรากฏว่านะครับ มันคือหน้านะครับ มันคือบอกเลยว่า อย่างเช่นข้อสอบข้อ 4 เนี่ย เมาส์คลิกเลือกเฉดสีที่ต้องการจานสีครั้ง หรือสามารถพิมพ์ค่าสีลงไปได้เนี่ย มันมาจากหน้าที่ 10 นะครับ ซึ่งสามารถกดไปดูได้นี่นะครับ พอกดไปแล้วมันก็จะ scroll ไปหน้านั้น เหมือนว่ามีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปหน้านั้นๆนะครับ นี่นะครับ อย่างเช่นข้อ1เนี่ยมาจากหน้าที่ 5 ข้อ 2 มาจากหน้าที่ 5 ข้อ 3 มาจากหน้าที่ 2 ในหน้าสารบัญด้วยนะครับ ตรงนี้ อ๋อ มันเป็นในลักษณะแบบนี้เองนะครับ โอเค ฉันลองอีกสักนิดนึงนะครับ ฉันต้องการให้เฉลย มี false ด้วยนะครับ F A L S E นะครับ เพิ่มสัก 2 ข้อแล้วกันนะครับ ลองดูนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ฉันต้องการให้เฉลยมี false ด้วยนะครับอ๋อยังเป็น true อยู่นะ ก็ยังเป็น true หมดเลยนะครับ ตรงนี้ อ๋อ นี่ไงมี false มาแล้วนะครับ นี่แหละครับ คุณครูก็อาจจะต้องไปคัดไปเลือกไปเหมือนว่าผ่านตะแกรงร่อนนิดนึงว่าเฮ้ย แน่นอนแหละมันไวมันเร็วนะครับ แต่ก็อาจจำเป็นจะต้องเลือกอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปใช้ นอกเหนือจากการพิจารณา นอกเหนือจากการตรวจสอบแล้ว อาจจะต้องทำการเลือกอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสามารถในการใช้ ChatPdf ช่วยออกแบบทดสอบหรือข้อสอบในแบบต่างๆ ซึ่งวันนี้เราได้เรียนรู้แบบ multiple choice fill in the blank แล้วก็ true or false นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ท่านใดนะครับที่ได้ไปลองแล้วเกิดการเรียนรู้อะไรนะครับ หรือว่าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนล่างคลิปนี้ได้ หรือจะแบ่งปันไอเดีย แบ่งปันวิธีการเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูท่านอื่น ๆ ก็ได้นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็ตามครับ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาลองจริงๆ ChatPdf เนี่ยเชื่อมั่นเหลือเกินว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครู อาจารย์ หรือท่านใดก็ตามที่ต้องการจะใช้ประโยชน์จากเพียงแค่เอาไฟล์ PDF เข้ามา ซึ่งในคลิปนี้เราได้ลองในความสามารถในการออกข้อสอบไปแล้ว เดี๋ยวในคลิปหน้าเราคงได้ลองความสามารถอื่นๆกันอีกต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อที่คลิปหน้าเลย อย่าลืมไปลอง chatpdf.com ลุยกันเลยครับ